Yeah, tiger.
It is sick.
สวัสดีครับ สวัสดีอันนี้จระเข้นะครับผม ว้าวพี่น้องเอ๋ย อันนี้มาย่างจระเข้นะครับ ว้าวพี่น้อง แล้วก็มีทุเรียนเนาะ นะครับผม นี่นะครับผมก็ทุเรียนนะครับผม นี่นะครับผมโอ้จระเข้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวเป็นโตเลยนะ โอ้โหโซนนี้จะเป็นขนมนะครับผมขนมจีบเนาะ
ขนมจีบซาลาเปา
ขนมจีบซาลาเปานะครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวใหญ่ครับเนาะ โอ้ยหมูหันเนาะสุดยอดเลยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีทุเรียนนะครับผมโอ้โห นี่ครับผมท่านผู้ชมเป็นทุเรียนเนาะ ว้าวเยอะมากๆนะครับ โอ้โห นี่นะครับผมท่านผู้ชม เยอะมากๆนะครับตอนนี้บรรยากาศที่ ในคอนสยามนะครับผม สวยมากๆนะครับเบิ่งคลิปเลยครับชาวต่างชาติเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็โซนขายกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กับขนมพวกของหวานนะครับผมท่านผู้ชม คนก็ คึกคักทีเดียวนะครับอยู่ในห้างนะครับผมก็เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม กำลังไหลเข้ามานะครับ ตอนนี้โอ้โหเยอะจริงๆนะครับผม ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศนัก นักศึกษาเนาะ กับฝึกเต้นเนาะครับผม นี่แหละครับผม ตอนเด็กกับนักศึกษามาฝึกเต้นนะครับ ว้าวท่านผู้ชมสวยมากๆนะครับผม วันนี้บรรยากาศก็ ดีนะครับผม อึมๆเนาะครับผมท่านผู้ชม ก็อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สวยมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมฝนก็จะตกด้วยนะบรรยากาศอึมๆนะวันนี้นะครับผม ก็สถานที่นะครับผมท่าเรือ สากรว้าผม ตอนนี้ก็ฟ้าเหลื่อมนะครับผม โอ้โห จะได้ไปไหนเนาะครับเนาะวันนี้เนาะ เป็นถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับผม ว้าฟ้าห้องอ่ะ นะครับผม นี่นะครับผมท่านผู้ชมนะ ว้าวนี่ก็ตึกสวยมากๆนะครับ ชาวต่างชาตินะ นี่ตึกนะครับผมท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผม ก็สวยมากๆนะครับตอนนี้กำลังฝึกซ้อมเต้นนะครับผมท่านผู้ชม นักศึกษากันนะครับ โอ้โห สวยมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม จะถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ โอ้โห ว้าว ตอนนี้ก็มีสถานที่นั่งชอบเต้นแบบประกวดนะครับผม ก็สวยมากๆนะครับ นี่แหละนะครับผม ครับผม ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับ ฝึกชอบเนาะประมาณจะหกโมงทุ่มหนึ่งนะครับผมก็มาเต้นที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ฝั่งโน้นก็บรรยากาศดีนะครับผม เออ แม่นๆคือก็นี่นะครับผม ก็มาฝึกซ้อมที่นี่นะครับ ว้าวครับท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับผมท่านผู้ชม อันนี้ตึกสวยมากๆครับ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้วนะครับผม ว้าวนะครับผมฝนลงเม็ดแล้วนะนี่ไอคอนสยามนะครับผมว้าวฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนเนาะวันนี้ครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องนั่งเรือไปสาทรอยู่ครับผมว้าวตรงโน้นตกเลยนะครับผมโน้นตกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็นั่งเรืออยู่เสียงดังด้วยนะครับผม ดังมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ตกแล้วครับผมว้าวนี่แหละ ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายโมงครับผมนะนั่งลงเรืออยู่นะครับผมนี่นะครับ มาให้ชมวิวบรรยากาศนะครับ มาชมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่แหละครับผมสวยมากๆนะครับกลางวันเนาะถ้าเป็นกลางคืนก็วิวสวยกว่านี้นะครับผมท่านผู้ชมนี่ก็เราปีเตอร์บ่าวลาวก็มาให้สัมผัสบรรยากาศตอนกลางวันนะครับผมสวยดีมากๆนะครับว้าวพี่น้องเอ้ยลอดสะพานทักษิณก็ลงเรือสาทรนะครับผมครับนี่นะครับผมท่านผู้ชมว้าวนะครับผมนี่แหละเป็นกลางคืนก็วิวสวยมากๆนะครับเพราะว่ามีไฟแสงสีด้วยนะครับนี่ก็อยู่ในเรือนะครับ ฝนก็ลงเม็ดด้วยนะครับผมวันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะ มีรถไฟด้วยนะครับท่านผู้ชมรถไฟ บี ที เอส นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ ว้าว สยามนะครับ นี่นะครับผม ลอดใต้สะพานแล้วนะครับก็มีคนเดินด้วยนะครับผม ก็เดินลงไปนะครับ นี่แหละสะพานโอ้โหว้าพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับผม โอ้โหแดดออกนิดเดียวเองนะครับก็ภาพมืดด้วยนะ นี่นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเรือสาทรนะครับผม ภาพวันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ถ่ายวิว สวยงามมากๆนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ ตรงนี้ก็พี่น้องลงจากเรือแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดอยู่นะ ว้าวท่านผู้ชมเอ๋ย นี่แหละครับผมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรืออยู่แล้วครับผม นี่ครับผมวิวสวยมากๆนะครับ ว้าว นี่ก็ทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมลงจากเรือก็ขึ้นทางนี้นะครับ ไปเลยครับเรือครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับมีกระดิ่งด้วยนะครับผม
เรือ เรือเรือเรือลาก ดูครับเรือทรงโบราณนะครับผม
ก็บาปีเตอร์ก็ อยากให้พี่ๆท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับบาปีเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ บาปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คำกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ
ท่าเรือสาทรนะครับผมนี่นะครับ